ว้าเสียมหนัก
เอา
ฝั่งนี้ได้เหรอ
ได้ดิ
ที่มีก้าน
เออ ถ้าไม่เอามาหน่อนี้ก็ได้มา สองอันนี้ครับ
เออ
สองนี้
เราจะทำอย่างนี้
เออ
การจะตีโจมตีเมืองต้องเล็มออก กินเหมือนนมเบื้องเหมือนพระเจ้าอโศก
อืม
กินขอบขอบเข้าไป
อืม
ที่ไปโหมกลางทีเดียว
จะได้รากมันด้วยไงไปขุดอย่างนั้นรากมันก็ขาดหมด
ไม่ขาดหรอกราก การปลูกรากมันต้องตัดออกอยู่แล้ว
เออ
มีก็ได้ไม่มีก็ได้
อืม อืมเป็นวิธี ที่ดูแล้วน่าเชื่อถือครับเป็นมืออาชีพมาก่อน
เมื่อฐานรากไม่มีที่ยึดแล้วเนี่ยเง่ามันจะเป็นไหนเสียครับ
สักลงก็หลุดคุยลุย
ใช่
ชับ อย่างเงี้ยมากครับ อีกอีกแง่งหนึ่งครับนะ ขี้นออกก่อน
ก็ได้ไหมคิดว่า
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เห็นไหม
อืม ง่ายมากอ่า โอ้ยภาษานอยกโคโคกเนาะอ่าโอเคเดี๋ยวกลบกบแผลครับ ถ่ายกบแผลอ่า
ก็ทำให้มันโคกๆไง
อืม โอเคเยี่ยมมากเป็นวิธีที่ถูกครับเพราะว่าได้หน่อออกมาแล้ว แล้วก็หน่อนี้อีกหน่อนึงนี่หน่อโผล่ออกมาเนี่ยหน่อที่เขาตัด ใช่ครับถูกต้องอ่าดูขั้นตอนนะครับ
นี่นะ วิธีการเอาหน่อกล้วยนะครับ
แค่ข้างล่างก่อน
เราทำสูตรพระเจ้าอโศกครับ
ครับ
การเข้า
ตีเมืองล้อม
ป่าล้อมบ้านบ้านล้อม
ป่าล้อมเมือง ล้อมเมือง
เมืองเมืองล้อมนคร
อืม
คอมมิวนิสต์ครับ
อืม
สูตรคอมมิวนิสต์
อืม
สูตรพระเจ้าอโศกก็เหมือนกัน
อืม
สูตร กินขนมเบื้อง
อืม
ต้องแซะขอบไปก่อน
สิว่าเมื่อยก่อนหรือว่าเลาะไก่บันอ้อมเมืองเมืองใหญ่แท้
ก็เราจะได้เมืองใหญ่เราต้องอ้อมใหญ่ๆ
<laughs>
นี่มันเริ่มโยกเยกแล้ว
อืมครับครับ
คือเราทำ ฐานของเมืองให้อ่อนแอ
อ่า
เรายุประชาชนให้แตกกัน
อ่า
ระหว่างดิน
อ่า
กับรากกับกออย่าให้มันยึดกันได้
ถูกต้อง
แล้วโจมตีที่หัวใจ
ใช่
แม่กับลูก
ขาดสะบั้นออกจากกัน มันวันคดีอะไรวะเนี่ย
แม่กับลูกคือการโจมตีวัฒนธรรม
อืม ตอนนี้วัฒนธรรมขาดออกจากกันแล้ว
เป็นของเขาแล้วครับ และเราก็
กลบแผล
สงวนแผลไว้ สงวนพันไว้
เอาลากอันนี้ฝั่งนี้ อันเดียว มาทีเดียวเราหรือยังไง พอยัง
ยังเราทำอีกก่อน
เอาโอเค
ยังไม่เหนื่อยเลย
โอ้กำลังดีไว้ตำรวจเนี่ย ฝึกมาดีครับ
นอนนี่เหรอ
ที่ตัดรอยตัดอืม
นี่นะ
ดึงสายน้ำหยดออกมา โอเค อยากน้ำสูงครับ <laughs> อยากน้ำสูง เบิ้ลไปเลย รวบไหม กินรวบ นี่ถ้าจะยากมันมี ต้นหนึ่งถูกตัดไปก่อนหน้า จริงๆก็ไม่ได้ลึกนะ ประมาณ ยี่สิบเซน ด้วยซ้ำไปไม่ถึงเลยสิบห้าเซน นี่แหละ พัง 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 โอ้ง่ายจริงๆอ่ะกิ๊ก สุดยอดมาก โอ้โหต้องยกนิ้วให้ครับเนี่ย สุดยอดสุดยอดสุดยอด ผลงานชิ้นบัวแดง เหงื่อไหลไคลย้อยเป็นเรื่องธรรมชาติ ต่อไปครับ มา
เตอร์ จะสาธิต การเอาหน่อกล้วยนะครับ แยกหน่อกล้วยนะครับ ขั้นแรกก็แซะรอบๆก่อนนะครับ ตาม แผนนโยบาย ป่าล้อมบ้าน บ้านล้อมเมือง เมืองล้อมนคร
เราล้อมรอบเลย
หรือแผน กินขนมเบื้องครับ
แทะเล็มรอบนอกไปก่อน
ขนมเบื้องคือมันร้อนตรงกลางมีครีมเนี่ย ไปคาบกินทั้งคำนี่ไม่ได้ครับ ลวกลิ้นฟันหลุดเลย ไม่ค่อยเล็มครับ เล็มขอบไปเรื่อยๆ ทั้งดูดทั้งเลีย เล็มขอบไปเรื่อย เดี๋ยวหมดเองครับ ค่อยๆบีออกทีละหน่อย แซะขวาซ้ายก่อนสิ ก็ดอกเตอร์ก็ไม่แซะขวาซ้ายแซะซ้ายทีเดียวนะครับ
ก็ฐานมันออกหมดแล้ว
เหรอ
ก็เหลือแต่บิขนมเบื้องตอนนี้
อ๋อ
จะบิขนมเบื้อง
อ๋อ
แรงตรงตรง แล้วก็บิ ครับเห็นไหม
อืม แกเรียนรู้ไวนะเติร์นเนี่ย
ได้หมดเลย
เรียนรู้ไวครับ เรียนรู้กับอาจารย์เชิดเนี่ย
สบายมากเลย เห็นไหม
โอ้โห ตอนนี้มีความแม่นยำขึ้นครับ
แล้วก็ บิ
อืม
ยกกระปีกออกมาเลย
อืม รอยต่อระหว่างแม่กับลูกอยู่ตรงไหนครับตรงตัดจุดนั้นนะครับ
ใช่
ทีเดียวครับ
เรารู้ เราก็จะ
โห หักที่ด็อกเตอร์
อันนี้ไม่ถึงไม่ลึกพอ
เออระยะไม่ได้ คำนวณผิดนิดเดียว
เดี๋ยวไหม ดินมันแข็ง
แข็งก็ขุดครับ
เห็นราก
ต้อง
ได้
เอาเหรอ
เอา
เออเอาได้
จะแตกของมันเอง
มันจะแตกน้อย หนอ นี่นี่น่าเอาดรที่เง่าที่อยู่ข้างกอที่ตัดแล้ว นี่น่าเอา
ต้นอะไร
กล้วยไข่สิ กล้วยไข่ไปด้วยนี่กล้วยไข่
นี่ใคร
เออ
ไม่ใช่อันเดียวกันเหรอ
ไม่ใช่ดูใบที่สีออกเหลืองนะสีออกเขียว
ตาลายแล้วครับ
นี่นี่เหลืองต้นมันก็เหลืองนี่
ครับ ครับ
ความต่าง
ตอนนี้ล้อมเมืองก่อนครับ
อ่าล้อมเมืองครับ
อันนี้ต้อง ลึกให้เห็นราก
อืม
เมื่อกี้เนี่ยเรา
ให้ถึงรากมันที่
ไม่ถึงราก
ถึงรากถึงเงามัน
สะบัดมาก็ขาด
ใช่มันมีแรงปะทะอยู่
แรงต้าน
ใช่
ครับ
อืมเอาให้ถึงเงามัน
ระยะระยะเงาเขาอยู่ตรงนี้
อืม
เป็นวิชามาร แยกลูกกับแม่ใช่ไหม
อืม ก็ทำให้แม่มันตายไปเลย เรา ไม่ได้เรียนบทเนรคุณมา
ศึกษาวันนี้เราครูนะ เห็นไหมจำ
เราไม่รู้จักบุญคุณใคร เรารู้แต่จะจะเอา เพราะ
อย่างเดียว
เพราะเราเรียนหลักบริโภคนิยมครับ เขาเรียกเรียนแบบหมาหางด้วน
อวด อวด สิ่งที่ตัวเองมีเนี่ยสุดยอด
เออ เตือแห้นหมดมันจะพาแม่ตายไหม
ได้ล่างมือข้างล่าง
เราเรียนวิชาหมาหางด้วนมาครับ นำมาใช้ในการปลูกกล้วยดีที่สุด โอ้โห โอ้โหเนียนเนียนครับเนียน
นี่ได้ผล ตามหลักทฤษฎีเพร
เออเนียนครับเนียน เอาถมที่นี่ เหนื่อยน้อยลงใช่ไหมเตอร์
ใช่ ใช้พลังงานน้อยลง
อืม ผ่อนคลายออกซิเจนได้มากขึ้นใช่ไหม
อ่ะสำหรับหอมทองพอ มะละกอ